ในคืนพระจันทร์สีเลือด มีชายคนหนึ่งกำลังฆ่าอสูรจำนวนมาก ถึงอย่างนั้นความต้องการในการฆ่าอสูรก็ยังไม่เพียงพอสำหรับเขา ตัดมาที่ชายขี่รถม้าคนหนึ่ง ในระหว่างทางก็มีฝูงกอบบินดักโจมตี ชายขี่รถม้าที่เห็นแบบนั้นก็รีบขี่รถม้าหนีทันที แต่พวกกอบบินก็ไล่ตามมา ซึ่งในระหว่างทางเขาก็ได้ตะโกนขอความช่วยเหลือ ในตอนนั้นก็มีกลุ่มทหารกลุ่มหนึ่งเข้ามาช่วยเหลือเขาเอาไว้ ตัดมาที่เมืองหลวง มีชายคนหนึ่งกำลังยืนถือธงเฝ้าประตูเมืองอยู่ ซึ่งชายคนนี้ก็มีชื่อว่าเฟดในระหว่างนั้นกลุ่มทหารที่จัดการพวกกอบบินก็ได้เดินผ่านมา ซึ่งพวกเขาก็พูดคุยกันถึงเรื่องการจัดการกอบบิน เฟดที่ได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกอิจฉาและผิดหวังในตัวเองที่มี skill ไร้ประโยชน์อย่าง skill ตรรกะ แต่ก็เอาเถอะ เรามีงานทำก็บุญแล้ว พอตกเย็นก็มีอัศวินศักดิ์สิทธิ์3คนเดินเข้ามาที่เมืองหลวง ซึ่งผู้คนในเมืองก็ต่างเรียกพวกเขาว่าพี่น้องเบลิก ระหว่างนั้นก็มีชาวบ้านทำส้มหล่นกลิ้งมาโดนเท้าของอาโด อาโดก็ได้เตะสั่งสอนชาวบ้านคนนั้นโทษฐานที่มาทำให้รองเท้าเขาสกปรก ซึ่งทุกคนในเมืองที่เห็นก็ไม่มีใครกล้าเข้ามายุ่ง เพราะ3คนนี้คืออัศวินศักดิ์สิทธิ์ ตัดมาที่เฟดระหว่างที่ยืนเฝ้าประตูอยู่นั้น พี่น้องเบลิกก็ได้เดินมาหา ลาฟาก็ได้ถามเฟดทำงานวันนี้เป็นยังไงบ้าง จากนั้นลาฟาก็โยนเงินค่าจ้างให้กับเฟดพร้อมกับที่บอกให้เฟดเก็บเงิน ในระหว่างที่เฟดกำลังเก็บเงิน อาโดก็เข้ามาเหยียบมือเฟดพร้อมกับที่กระทืบข้อหามันไส้ เอมิลก็บอกจงจำเอาไว้ด้วยล่ะ การที่คนที่มี skill ไม่ดีอย่างแกมีชีวิตอยู่ได้ เป็นเพราะความเมตตาของพวกเราอัศวินศักดิ์สิทธิ์ที่จ้างแกมาทำงาน ลาฟาก็บอกให้เฟดลุกขึ้น ขืนอู้งานแบบนี้คนที่จะโดนต่อว่าก็คือนายจ้างนะ ระหว่างนั้นเฟดก็คิดบนโลกนี้จะมีคนอยู่2ประเภท คือคนที่มีกับไม่มี skill นั้นก็เปรียบเหมือนพรของพระเจ้า ระหว่างนั้นก็มีสาวผมทองเข้ามาช่วย เธอก็ได้บอกให้พวกพี่น้องเบลิกหยุดได้แล้ว การกระทำแบบนั้นต่อประชาชนสำหรับอัศวินศักดิ์สิทธิ์ถือเป็นเรื่องที่ยอมรับไม่ได้ ซึ่งสาวผมทองคนนี้ก็มีชื่อว่าล็อกซี่ ล็อกซี่ก็บอกเดิมทีแล้วหน้าที่เฝ้าประตูเป็นหน้าที่ของอัศวินศักดิ์สิทธิ์แต่แรก ลาฟาก็บอกนั่นมันก็จริง แต่พวกเราก็อยากจะแบ่งปันงานให้กับประชาชนบ้างล่ะนะ ล็อกซี่ก็บอกแต่มันจำเป็นที่จะต้องทำร้ายกันขนาดนี้เลยเหรอ ลาฟาที่ได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับเถียงไม่ออก พร้อมกับที่บอกให้อาโดกับเอมิลไปกันได้แล้ว หลังจากที่พี่น้องเบลิกไปแล้ว ล็อกซี่ก็เข้ามาดูอาการของเฟดพร้อมกับที่เอาผ้าเช็ดหน้ามาซับเลือดให้ ลาฟาที่เห็นแบบนั้นก็ไม่ค่อยจะพอใจ จากนั้นล็อกซี่ก็ขอเปลี่ยนเวรกับเฟด เฟดที่ได้ยินแบบนั้นก็ยื่นธงให้กับเธอ ล็อกซี่ก็บอกหากเจอเหตุการณ์แบบนี้อีกบอกเธอได้นะ แต่เฟดก็บอกไม่เป็นไร เพราะนี่มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว จากนั้นเฟดก็ได้มานั่งกินข้าวอยู่ที่บาร์ ระหว่างกินข้าวเฟดก็ได้นึกถึงคำพูดของล็อกซี่ ลุงเจ้าของร้านที่เห็นเฟดก็ถาม นี่โดนซ้อมมาอีกแล้วอย่างนั้นเหรอ ก็นะ ถ้าหากทำงานแบบนี้แล้วยังถูกกลั่นแกล้ง สิ่งที่รอคอยอยู่ก็มีแต่อนาคตที่น่าขมขื่นเท่านั้นแหละนะ ซึ่งเฟดก็ไม่ได้ตอบอะไร รีบกินข้าวและออกจากร้านไปทันที ระหว่างที่เดินกลับ เฟดก็ได้คิดน้อยเนื้อต่ำใจ ที่เขามี skill ไม่ได้เรื่อง และเพราะ skill ตรรกะของเขา มันทำให้เขาหิวข้าวอยู่ตลอดเวลา ถ้าหากเลือกเกิดได้ก็อยากเกิดเป็นคนที่มี skill ที่ดี แต่มันก็เปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ล่ะนะ คนที่มี skill อย่างเราก็คงจะเป็นได้แค่ไอ้ขี้แพ้ ระหว่างนั้นเฟดก็มองไปเห็นโจรที่กำลังปีนกำแพงอยู่ เฟดที่เห็นแบบนั้นก็รีบวิ่งไปบอกล็อกซี่ ล็อกซี่พอรู้เรื่องก็ยื่นธงให้กับเฟดและรีบเข้าไปจัดการกับโจรที่อยู่ด้านใน ซึ่งก็มีเสียงการต่อสู้อยู่สักพัก จากนั้นก็มีโจรคนหนึ่งวิ่งออกมา เฟดที่เห็นโจรก็ใช้ธงแทงใส่โจรจนตายไป ซึ่งเฟดนั้นก็ตกใจเป็นอย่างมาก เพราะนี่คือการฆ่าคนครั้งแรกของเขา ระหว่างนั้น skill ก็ได้แจ้งเตือน skill ตรรกะทำงานทำการเพิ่มค่า status ได้รับ skill ตรวจสอบและ skill อ่านใจ เฟดที่ได้ยินแบบนั้นก็ตกใจ skill ตรรกะทำงานอย่างนั้นเหรอ ระหว่างนั้นล็อกซี่ก็วิ่งออกมาพร้อมกับที่เข้ามาถามเฟดด้วยความเป็นห่วง ซึ่งเฟดก็ได้ยินเสียงที่อยู่ภายในใจของล็อกซี่ เฟดที่ได้ยินแบบนั้นก็ตกใจเล็กน้อย พร้อมกับที่บอกเขาปลอดภัยดีไม่เป็นไรหรอกนะ จากนั้นล็อกซี่ก็จะเอาเรื่องนี้ไปรายงานกับเบื้องบน และจะให้ผลงานกับเฟดที่ช่วยจัดการกับโจรด้วย แต่เฟดก็ขอปฏิเสธ ถ้าหากลาฟารู้เรื่องนี้อาจทำให้สถานะของเขาลดลงไปอีก แต่ล็อกซี่ก็อยากจะขอบคุณเฟด เธอก็เลยชวนเฟดให้มาทำงานที่ตระกูลฮาร์ดของเธอ นายเองคงไม่คิดที่จะทำงานที่ตระกูลเบลิกไปจนตายหรอกนะ ซึ่งเฟดนั้นก็ตอบรับที่จะไปทำงานกับล็อกซี่ จากนั้นเฟดก็ได้กลับมาที่บ้าน พอเฟดได้เห็นค่า status ของตัวเองก็ถึงกับหัวจะปวด เพราะค่า status ของเขาเพิ่มขึ้นมาถึง 3 หลัก นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายของเรากันแน่ บางทีในตอนนี้เราอาจจะกำจัด monster ได้แล้วก็ได้ ในวันถัดมาเฟดก็ได้มาหาซื้ออาวุธ ซึ่งเฟดก็ยืนดูอยู่นาน จนลุงเจ้าของร้านก็ได้ถาม ต้องการดาบเล่มไหนอย่างนั้นเหรอ เฟดก็ได้ควักเงินออกมาให้ดู พอดีผมมีอยู่แค่นี้พอจะซื้ออะไรได้บ้างไหม ลุงเจ้าของร้านก็บอก ถ้าแค่นั้นก็พอจะซื้ออาวุธขยะตรงนี้ได้ล่ะนะ เฟดที่ได้ยินแบบนั้นก็ได้ไปเลือกดาบพร้อมกับที่ใช้ skill ตรวจสอบไปด้วย ระหว่างที่เลือกดาบอยู่นั้นก็ได้ไปเจอกับดาบดำเล่มหนึ่ง ระหว่างนั้นก็ได้มีเสียงพูดขึ้นมาว่า เฮ้ย เจ้าน่ะ เฟดที่ได้ยินแบบนั้นก็ตกใจ นี่มันเสียงใครกัน ซึ่งเสียงนั่นก็คือเสียงของดาบดำนั่นเอง ดาบดำก็บอก เฮ้ย เจ้าตะกะ เลือกข้าสิ ข้าคนนี้จะทำให้เจ้าสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นเลยล่ะ เฟดที่ได้ยินแบบนั้นก็ตกใจ ทำไมดาบดำถึงได้รู้ได้ ดาบดำก็บอก เพราะพวกเราเป็นประเภทเดียวกันยังไงล่ะ ซึ่งดาบดำก็มีชื่อว่ากรีด จากนั้นเฟดก็ได้ซื้อกรีดมาในราคา2เหรียญเงิน ตัดมาที่ตระกูลเบลิก เอมิลก็ได้ถามลาฟาว่ารู้เรื่องที่ล็อกซี่จากตระกูลฮาร์ดแย่งตัวเฟดไปทำงานที่ตระกูลของตัวเองแล้วหรือยัง ซึ่งเอมิลก็คิดที่จะเล่นงานตระกูลฮาร์ดแต่ลาฟาก็ห้ามเอาไว้ เพราะตระกูลฮาร์ดเป็นตระกูลใหญ่ทั้ง5ที่ปกป้องอาณาจักรอย่าทำให้เรื่องเล็กเป็นเรื่องใหญ่เลย และตอนนี้ฉันก็จะต้องกลับกองทัพแล้ว เอมิลก็ถามกำลังศึกษาอะไรอยู่งั้นเหรอ ลาฟาก็บอกฉันกำลังศึกษาร่างกายที่ไม่มีวันตาย เอมิลที่ได้ยินแบบนั้นก็บอกอย่ามาล้อเล่นสิคะท่านลาฟา ตัดมาที่เฟด เฟดก็ได้มาฝึกใช้กรีดอยู่ที่ทุ่งกว้าง กรีดก็บอกเริ่มได้แล้วศัตรูกำลังมาข้างหลัง เฟดที่ได้ยินแบบนั้นก็แทบจะตั้งตัวไม่ทัน แต่แล้วจู่ๆร่างกายของเขาก็ขยับไปเอง ซึ่งกรีดก็ตัดผ่า monster เป็น2ท่อนได้อย่างง่ายดาย จากนั้นก็มีพวกกอบบินบุกเข้ามาโจมตีเฟดอีกเป็นฝูง และในชั่วพริบตาเฟดก็สามารถจัดการกับพวกมันได้ทั้งหมด ซึ่งค่า status ของเฟดก็เพิ่มขึ้นมาอย่างมาก จากหลักร้อยเป็นหลักพัน และในระหว่างนั้นเฟดก็รู้สึกอิ่มท้องไปด้วย เฟดนั้นก็สงสัย skill นั้นเป็นสิ่งที่มีมาตั้งแต่เกิด มันไม่ควรจะเปลี่ยนแปลงได้สิกรีดก็ได้อธิบายให้กับเฟดได้ฟัง skill ตรรกะนั้นโดยปกติแล้วถ้าหากต่อสู้ status ก็จะเพิ่มขึ้น พอค่าประสบการณ์เพิ่มขึ้นเลเวลก็จะเพิ่มขึ้นไปด้วย skill ตรรกะนั้นจะสามารถช่วงชิง status และ skill ได้ แต่จะไม่สามารถรับค่าประสบการณ์ได้ นั่นก็เป็นเหตุผลที่นายยังเลเวล1อยู่ยังไงล่ะ เฟดก็ถามแล้วทำไมนายถึงรู้เรื่องนี้กรีดก็บอกข้าบอกแล้วไง พวกเราเป็นประเภทเดียวกัน ระหว่างนั้นก็มีกลุ่มทหารกำลังเดินทางมาตรงที่เฟดอยู่กรีดที่เห็นแบบนั้นก็บอก skill ตรรกะของนายนั้นไม่ใช่สิ่งที่ควรจะให้ผู้อื่นเห็น เพราะมันเป็น skill ที่ทำลายหลักการของพระเจ้ายังไงล่ะ เฟดที่ได้ยินแบบนั้นก็พอจะเข้าใจ ถ้าอย่างนั้นฉันจะต้องต่อสู้คนเดียวสินะกรีดก็บอกใช่ที่ไหนกันเล่า มีข้าอยู่ด้วยทั้งคนนี่ เจ้าไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวสักหน่อยนะ จากนั้นเฟดก็คิดจะออกไปล่า monster ต่อ แต่กรีดก็บอกให้กลับไปเก็บหูของกอบบินก่อน เพราะมันนั้นสามารถขายเป็นเงินได้ จากนั้นเฟดก็ได้เอาหูกอบบินมาขาย ซึ่งก็ได้เงินมา3เหรียญเงินกับอีก80เหรียญทองแดง ซึ่งเฟดนั้นก็ดีใจเอามากๆ เพราะก่อนหน้านี้เขาใช้เวลาตั้ง5ปีกว่าจะเก็บได้2เหรียญเงิน ระหว่างที่เดินอยู่เฟดก็ได้ไปชนกับชายคนหนึ่งเข้า เฟดที่กำลังจะขอโทษจู่ๆก็มีเด็กสาวคนหนึ่งยื่นมือมาจับ ซึ่งเฟดก็ได้ยินเสียงภายในใจของเด็กสาวขอความช่วยเหลือจากเขา แต่แล้วชายคนนี้ก็รีบลากเด็กสาวไป เฟดที่เห็นแบบนั้นก็รีบตรวจสอบ status ดูแต่ก็ไม่พบ skill อะไรเลยกรีดก็บอกเจ้านั่นน่าจะเป็นผู้ซ่อน skill ถึงแม้ว่าจะมี skill ตรวจสอบก็ไม่สามารถมองเห็นได้กรีดก็ถามจะเอายังไงต่อ เฟดก็บอกก็ต้องไปช่วยสิ ตัดมาในที่แห่งหนึ่ง ชายคนนี้ก็ได้เอาเด็กสาวมามัดไว้เพื่อที่จะส่งไปเป็นของเล่นให้กับพวกอัศวินศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งการกระทำของชายคนนี้ก็ถูกเฟดจับตาดูอยู่กรีดก็บอกถ้าหากจะหนีก็ต้องตอนนี้เท่านั้นแหละนะ แต่เฟดนั้นก็ไม่คิดจะหนี เพราะเขาเจอคนเดือดร้อนอยู่ตรงหน้า ก็มีแต่จะต้องช่วยเท่านั้นแหละนะ
目の前で苦しんでる人がいたら助けたいじゃないか。